ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิป
คลิปอะไรเนี่ย
หมวกกันน็อกไง
อือหือ
นี่นี่นี่เป็นไง
โอเค นี่กูอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห เมืองหิมะปะเนี่ยอือหือ
มาตกมาตก นี่นี่
พอแล้ว นี่ทำอะไรครับเนี่ย
รีวิวหมวกกันน็อค
อีกแล้วเหรอ วันนี้รอบ
ลูกค้าเยอะไงก็เลยต้องรีวิว
อ๋อโอเค ลูกค้าเขาถามหากันมาใช่ไหม
จริงๆอ่ะไม่มีใครถามหรอก
ถามดิ หมวกเราขายดี หมวกขายดีก็ต้องมีคนถามเยอะ นี่จะไปรีวิวกัน Raiden รุ่นอะไรอ่ะ
Defense
Defense Defense นี่แปลว่าอะไร
ป้องกัน
อันนี้เป็น หมวกแบรนด์น้องใหม่ น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์นะครับ น้องใหม่หมวกหมวกเพิ่งเปิดตัวเลยเมื่อวันอังคารที่แล้ว สไตล์ flip up อ่า อันนี้จะมีทั้งหมดสามสีนะมีดำด้าน วิ้ง ดำเงา นี่ก็วิ้งเหมือนกันอันนี้สำหรับคนชอบเงาเงา อันนี้เป็นเทาด้านสีประมาณแบบ ไทเทเนียม อ่ะสวยอยู่นะสีนี้ วัยรุ่นชอบ มันเป็นหมวกสไตล์ flip up นะ ยกคางสำหรับคนที่ชอบ ดื่มน้ำสูบบุหรี่ดูดเนื้อกินน้ำท่อมระหว่างขับรถนี้สบายเลย ผมบอกติดไฟแดงนี่ยกขึ้นมาหยิบถุงน้ำขึ้นมาดูดไม่มีใครรู้ แล้วก็ที่ผมชอบเลยให้ชิลสี ประหลอดมาด้วยประหลอดลุง อันนี้เขาบอกว่าผ่านมอก ไม่โดนจับแน่นอนมอกเนี่ยอะไรฮะ ไม่เอากู อันนี้อ่ะกล้องซูมเข้าหน่อย ถ้าเห็นสติกเกอร์อย่างนี้ก็คือเราจะมองเห็นกลางคืนแน่นอนนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าใส่กลางคืนจะมองเห็นไหม บอกเลยเห็นชัดแน่นอน สีก็สวย มีแว่นด้านในอีกต่างหาก แว่นด้านในก็จะเปิดจากด้านข้าง ด้านข้างตรงชิวตรงนี้ ปึ๊บ อ่าประมาณนี้ แว่นใหญ่อยู่ แว่นใหญ่ที่ร้องเพลงอ่ะ นวมสามารถถอดซักได้ทุกชิ้นนะครับ แกะให้ดูเลย นวมหมุนนุ่มมาก นวมนุ่มมากอ่ะ นุ่มจนอยากสวมใส่ทุกวันเลยอ่ะ บอกบอกเมียที่บ้านเผื่อมันจะให้กูซื้อ เนี่ยแกะมา นุ่มมากอ่ะ อืม ตัวนี้ไม่มีช่องใส่บลูทูธนะ แต่ผมลองเอาใส่เอาหูใส่แล้ว ใส่ได้ไม่เจ็บนะครับ ช่องนี้ไม่เจ็บหูแน่นอนสำหรับคนที่จะติดตั้งบลูทูธในอนาคตนะ อ่า ใส่ได้เลย ตัวเปลือกหมวกนะครับทำมาจาก อะไรอะเทอร์โมพลาสติก เอ บี เอส อ่าเขาว่าอย่างนี้เขาเขียนว่าอย่างนี้ แต่จะเป็นอะไรก็ไปหาข้อมูลกันเอาเอง ถ้าอธิบายตรงนี้ก็อีกชั่วโมงก็ไม่จบหรอกคลิปมึงเนี่ย มีแว่นกันแดด มีชิลประหลอด โอ้โห แค่นี้ก็หล่อแล้วจะเอาอะไรอีก มีช่องลมข้างหน้านะครับกึบกับกึบกับ อ่า ช่องลมเปิดจากตรงนี้นี่ ปึ๊บเข้าตรงนี้ออกตรงนี้เพื่อไล่ฝ้าที่มันเกิดขึ้นที่ชิลนะครับ ที่บางทีเป็นไอน้ำเงี้ยฝ้ามันจะหายลม อ่ารถเราขยับปุ๊บ ลมก็จะเข้าฝ้ามันก็จะหายไป ช่องลมด้านบน เปิดปิดจากข้างบนตรงนี้เลยสองฝั่งมีให้สองรู มีเข้าแล้วก็ต้องมีออกใช่ไหมออกตรงนี้อ่าออกข้างๆนี่ข้างบนแล้วก็ด้านข้างด้านข้างนี่เปิดไม่ได้อันนี้ก็เปิดปิด เปิดปิดไม่ได้เหมือนกันไม่รู้จะมีไปทำหาอะไรตรงนี้ก็จะแบบเป็นเป็นแบบเหมือนปีกแบบอะไรอะไรสปอยเลอร์ขึ้นมาจากด้านบนทำให้เกิดแรง downforce ที่จะทำให้กระทำกับหมวกนะครับรู้จักไหมแรง downforce รูปทรงสวยนะครับโฉบเฉี่ยวแบบสไตล์แบบ modern modern นิดนึง สีก็จะแบบดูดูดู เดี๋ยวในอนาคตจะมีจะมีจะมีแบบลายกราฟิกเข้ามาเพิ่มเติมด้วยตอนนี้ก็ไม่มีจะมีแค่สามสีมีสี เทาด้าน ดำเงาดำเงาแล้วก็ดำด้านตอนนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่ พันแปดเก้าสิบโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ถูกไม่มีอะไรถูกไปกว่านี้แล้ว หมวกดีไซน์สวยขนาดนี้ ถูกมากใส่โชว์ด้วยเหรอ เดี๋ยวหาโม่งก่อนนะ โม่งก่อนหยิบโม่งก่อน ผมต้องใส่ไซส์ M เท่านั้นเพราะใส่ L แล้วหลวมมากเลยอ่านี่ไซส์ M สีที่ผมโปรดปราน สีม่วง
ไม่ใช่
ไอ้กูชอบสีม่วงไงสีดำก็ส่วนสีดำไง อันนี้ก็ ฟึบอือหือ ดูกระชับดี แน่นดี น้ำหนักดูไม่เยอะ ใส่กำลังสบายเลย เปิดได้แล้ว โอเค อืมเนี่ยเห็นไหมเบามากเลยจะหันซ้ายหันขวาเนี่ยตามคอเลยไม่มีคอนไม่มีโยกแล้วก็แว่นเปิดจากตรงนี้ ก่อนจะก่อนเราจะยกคางขึ้นนะผมแนะนำนิดนึงบางทีแบบคนไม่รู้เวลาที่เราจะเปิดจะยกคางขึ้นเนี่ยถ้าเกิดเปิดชิลอยู่แล้วเรายกขึ้นไปเงี้ยชิลก็จะเปิดขึ้นเห็นป่ะอย่างนี้ลมมันอาจจะตีชิลอันนี้หักได้เลยนะแนะนำให้ปิดลงมาก่อนทุกครั้งนะครับผม แล้วก็ยกอย่างนี้มันก็จะช่วยถนอมหมวกเราด้วยชิลก็จะอยู่กับเรานาน แล้วก็นี้อันนี้ไฮไลท์เลยไฮไลท์เลยผมชอบมากเวลาเรา จะ maintenance หมวกเวลาเราถอดชิลเวลาเราลุยฝนมาอะไรมาเงี้ยเราอยากจะถอดชิลมาเช็ดมาล้างผมบอกเลยถอดง่ายมาก คิดว่าหมวกราคาใบเป็นหมื่นเนี่ยชิลถอดอย่างเงี้ยคือแบบเปิดขึ้นมาอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็กดตรงนี้ ดึงออกได้เลยง่ายแบบเฮ้ยใช่เหรอง่ายง่ายเปล่าตอนใส่ก็เนี่ยเสร็จแล้ว ง่ายเกินอ่าอีกข้างหนึ่งโบ๊ะตอนใส่ก็ ดึงไอ้ trigger ตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปตรงตรงเขี้ยวมันแล้วก็ปล่อยแค่นี้เองเสร็จแล้ว อ่ะอันนี้ราคาหมวกรุ่น อะไรนะ RAIDEN DEFENCE อ่า ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ไปเลือกซื้อกันได้มาหน้าร้านก็ได้หรือจะสั่งทางออนไลน์ Shopee LAZADA มีของแถมนะครับผมเป็นอะไรก็ลองไปกดเข้าไปดูกัน นะครับลิงก์อยู่ข้างใต้นี้เลย
ไหน
กดเข้าไปดูดิ
ไหนอ่ะ
description นี่ไง เดี๋ยวก็เจอก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ำลาไปด้วยภาพสวยๆ จากน้อง RAIDEN DEFENCE นะครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดสับไข่ให้ผมด้วยสับไข่สับไข่สับไข่ นะจ๊ะ บ๊ายบาย